อะไรเก็บของอะไรอ่ะ
เลข12ได้แล้ว
พอมี
ปิดของนะครับเนี่ยของเนี่ยอะไรมีน้ำตาอะไรปิดนะ โอเคได้
แค่ตลาดนี่หรอ เพราะเราต้องรอเปิดด่านด้วย
นะคะน้องใส่แมสด้วยใส่แมสนะคะในตลาดใส่แมสทุกคนค่ะ กาดอย่าตกนะคะเสื้อเขียวค่ะ
อย่าตกนะสุดยอดแล้วครับนะ
ใส่หน้ากากรบกวนปิดจมูกด้วยนะคะจะติดโอกาสนะ
อ๋อที่ไปหีบเราเนี่ยครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวสัตหีบและผู้ที่รับฟังรับชมทุกท่านนะครับ สำหรับในสถานการณ์ของสัตหีบในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้ว่าท่านได้ประกาศออกมานะครับว่าพื้นที่สัตหีบเนี่ยวันนี้เราตรวจพบ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะฮะตรวจพบ2รายนะครับ ในส่วนของเทศบาลเมืองสัตหีบเนี่ยจริงๆต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับว่า ในข้อมูลข่าวสารของภาครัฐเนี่ยก็เตือนพวกพี่น้องประชาชนอยู่เสมอนะครับว่า ไวรัสโควิดนะยังไม่ได้หายไปจากไหนนะครับแล้วก็แพร่ระบาดอยู่รอบๆประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ทำให้เทศบาลเมืองสัตหีบเนี่ยเตรียมความพร้อมมาอยู่ตลอดระยะเวลา นานพอสมควรระยะหนึ่งแล้วนะครับมีการพ่นน้ำยาออกพ่นน้ำยาให้กับในพื้นที่สำคัญสำคัญหรือจุดที่เรามองว่าล่อแหลมนะครับและดำเนินการตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็เมื่อมีข่าว ประกาศออกมาชัดเจนเช่นนี้แล้วนะครับตั้งแต่เมื่อเช้านะครับทีมงานสาธารณสุขของเทศบาลเมืองสัตหีบเนี่ยออกทำการสำรวจพื้นที่นะครับรวมทั้งออกทำการพ่นน้ำยา ฆ่าไวรัสโควิดนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทาง ที่ ผู้ที่ติดเชื้อนะครับผ่านไปมาเนี่ยคือเรา เข้าไปพ่นน้ำยาแล้วก็ไปทำความสะอาดรวมทั้งเข้าไปจำกัด คนที่อยู่ในบริเวณข้างเคียงนะครับเพื่อให้มีการเฝ้าดูอาการนะครับเมื่อถือว่าเป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นสำหรับพวกเรานะครับรวมทั้ง เพื่อไม่ให้พี่น้องชาวสัตหีบเนี่ยตื่นตระหนกนะครับ เทศบาลเมืองสัตหีบก็ทำการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อครับวันนี้เราก็เริ่มรณรงค์กันหนักหน่วงขึ้นตั้งแต่เช้านะครับเราก็ไปรณรงค์เรื่องฆ่าเชื้อต่างๆเสร็จแล้วเข้าไปจุดสำคัญนะครับที่ผู้ติด เชื้อมาเนี่ย ไปมาไม่ว่าจะเป็นตลาด ในธนาคารนะครับรวมทั้งเส้นทางที่ ผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยไปมาทุกๆที่วันนี้เทศบาลเมืองสัตหีบเนี่ยได้ดำเนินการเสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะ ขยายวงพื้นที่ออกไปอีกนะครับให้ครอบคลุมทุก พื้นที่ในอำเภอในเขตเทศบาลเมืองสัตหีบนะครับแล้วก็ วันนี้รถ เทศบาลเมืองสัตหีบมีรถพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสเนี่ย เราก็ออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วครับแล้วก็ จากนี้ไปก็จะรณรงค์เป็นเช่นนี้ทุกวันทุกวันก็ขอฝากพี่น้องชาวสัตหีบและทุกท่านนะครับในเรื่องของการระบาดของไวรัสโควิดเนี่ย คืออยากให้ทุกท่านใช้ความระมัดระวังนะครับไปอย่าไปตื่นตระหนกกับเรื่องนี้จนเกินไปนักนะอยากให้ท่านใช้ชีวิตอย่างสบายๆนะแต่ระมัดระวังกันนิดนึงกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับไม่ไปที่นะโคจรไม่ไปอยู่ในกลุ่มในพื้นที่ที่มีพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่กันหลายๆคนนะครับเพื่อเป็นการ ลดภาระอะไรต่างๆครับอันหนึ่งก็คืออยากจะขอให้ทุกท่านเนี่ยที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับเห็นแก่พนักงานเจ้าหน้าที่บุคลากรต่างๆของสาธารณสุขที่ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่อง การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเพื่อที่จะไม่ให้ มีภาระที่หนักหน่วงจนเกินไป ครับกับขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับไปไหนมาไหนใส่แมสนะแล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆนะขอบคุณมากครับ